สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Laos girl Official หรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเองกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องสำหรับในคลิปนี้เราก็มาติดตามเบิ่งสถานการณ์กันต่อเกี่ยวกับกรณีของกองกำลังว้าแดงที่มีการลุกล้ำอธิปไตยของไทยด้วยการตั้งฐานทหารล้ำเข้ามายังชายแดนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนทางภาคเหนือของประเทศไทยหลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้เนาะก็มีกระแสข่าวออกมาว่าทางกองทัพภาคที่สามของทางประเทศไทยได้มีการขีดเส้นตายให้กับทางกองกำลังว้าแดงเป็นเวลาสามสิบวันเพื่อให้ย้ายฐานทหารออกจากพื้นที่ที่มีการลุกล้ำเข้ามายังเขตแดนไทยและแล้วในมื้อนี้เนาะก็ครบเส้นตายวันที่สิบแปดธันวาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็มาจับตาเบิ่งนำกันเนาะว่าในมื้อนี้ว้าแดงจะมีการเคลื่อนไหวแบบใดแน่ โดยในวันนี้เนาะก็ถือได้ว่าเป็นวันที่หลายฝ่ายต่างก็จับตามองและตั้งคำถามว่ากลุ่มกำลังว้าแดงจะมีการถอนกำลังทหารออกตามที่ตกลงกับทางการไทยไว้ได้หรือบ่แล้วถ้าหากว่าบ่มีการถอนกำลังไทยสิเฮ็ดแบบใดต่อไปและล่าสุดเลยพี่น้องแหล่งข่าวจากกองทัพภาคที่สามเพิ่นก็ได้มีการเปิดเผยกับสำนักข่าวของทางประเทศไทยถึงสถานการณ์ดังกล่าวว่าที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้มีการเจรจากับทางกองกำลังว้าแดงเพื่อให้ถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ชายแดนไทยบริเวณอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ถือได้ว่ามีสัญญาณที่ดีเนื่องจากว่าทางกองกำลังว้าแดงได้มีการรับปากว่าจะถอนกำลังออกจากชายแดนไทยในวันที่สิบแปดธันวาคมแต่ทว่าเนื่องมาจากทางด้านกองกำลังว้าแดงมีการลุกล้ำเข้ามาตั้งฐานทัพหลายแปดถึงสิบจุดซึ่งแต่ละจุดก็คือมีการติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์เอาไว้มากมายจึงทำให้การถอนกองกำลังออกอาจจะเกิดความล่าช้าแต่เพิ่นก็ยืนยันเนาะท่านผู้ชมว่าถ้าหากในวันนี้นั้นทางกองกำลังว้าแดงยังบ่มีการขยับตามที่ตกลงกันไว้ทางฝั่งกองทัพภาคที่สามของทางประเทศไทยเพิ่นก็จะมีการเคลื่อนไหวกำลังเข้าไปกดดันให้มีการถอนกำลังอย่างแน่นอนท่านผู้ชมซึ่งเฮาก็มาท่าติดตามเบิ่งนำกันเนาะว่าในมื้อนี้ทางว้าแดงสิขยับขับเคลื่อนตามที่ตกลงกับทางการไทยไว้ได้หรือบ่แต่ถึงแนวใดก็ตามเนาะพี่น้องในเมื่อสองวันก่อนหน้านี้ก็ได้มีข้อมูลอัปเดตมาจากช่อง YouTube ของทางด้านนักข่าวสายทหารคุณวัฒนานานุ่วมโดยเพิ่นได้เปิดเผยถึงกรณีของว้าแดงไว้ว่าทางกองกำลังว้าแดงจะมีการถอนทัพออกจากพื้นที่ของประเทศไทยอย่างแน่นอนแต่ขอเวลาอีกสามเดือนและทางด้านกองกำลังว้าแดงกับไทยจะบ่มีการสู้รบกันใดๆทั้งสิ้น และเพื่อความชัดเจนเดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงดังกล่าวถึงรายละเอียดของเรื่องนี้ไปนำกันเลยท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ เรื่องที่กองทัพบกไทยเตือนให้กองกำลังว้าแดงนะคะ uwsa ถอยออกไปจากการล้ำแดนไทยนะบริเวณดอยหัวม้าอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยให้เวลาประมาณหนึ่งเดือนฮะสามสิบวัน ที่ก็คาดว่าน่าจะครบในห้วงกลางเดือนธันวาคมนะ คือห้วงวันที่ สิบแปด สิบเก้า ธันวาคมนี้ ก็คาดว่าจะจบกันตามที่คาดนะเพราะว่าการสู้รบมันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นง่ายๆ แม้ว่าจะเป็นกองกำลังแล้วก็ไม่ใช่รัฐนะฮะ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างทหารไทยที่อยู่ชายแดนกับว้าแดง รวมถึงรัฐบาลทหารพม่าก็ยังคงเป็นไปด้วยดี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องจบแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย คือว้าจะยอมถอยออกไปจากพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ว่าเป็นเขตแดนของประเทศไทย จะไม่มีการสู้รบกัน เพราะเชื่อได้ว่านะฮะ ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีใครอยากที่จะรบนะฮะ ทหารไทยก็ไม่ได้อยากที่จะรบกับว้า ไม่ใช่เพราะกลัวเกรงอะไรนะฮะ แต่เพราะว้าเป็นแค่กองกำลัง ไม่ใช่รัฐหรือประเทศ ที่จะมีศักยภาพในการที่จะมาสู้กับทหารบกของไทย และทหารไทยก็ไม่ได้อยากได้ชื่อว่ารังแกชนกลุ่มน้อยหรือกองกำลังว้า เพราะถ้าเทียบเรื่องของกำลังรบแล้วนะฮะ ฝ่ายไทยก็ย่อมเหนือกว่าอยู่แล้ว แม้ว่ากองกำลังว้าแดงจะได้ชื่อว่าเป็นกองกำลังที่มีความเข้มแข็งทางการทหารมากที่สุดก็ตาม แต่ก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าว้าแดงนั้นนอกจากมีเมียนมาสนับสนุนมายาวนานในฐานะรัฐกันชนกับไทยแล้ว ก็ยังมีจีนนะฮะ หนุนแบบเต็มๆ แม้จะเป็นว้าเหนือก็ตาม แต่อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เชื่อกันว่าได้รับการสนับสนุนจากจีนนั้น ก็คงหาไม่ง่ายสำหรับว้าใต้ ที่จะจัดหามาอย่างเพียงพอในการที่จะสู้รบกับทหารไทย แล้วที่สำคัญความสัมพันธ์ระหว่างทหารในพื้นที่กับทางว้าแดงก็เป็นไปด้วยดีมาตลอดและยาวนาน อาจเรียกได้ว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แม้ว่าว้าแดงจะได้ชื่อว่าเป็นกองกำลังที่สนับสนุนทางฝ่ายรัฐบาลทหารพม่า และที่ผ่านมาเนี่ยก็ผลิตยาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้า เป็นเสมือนอาวุธที่มาใช้ในการทำลายความมั่นคงของประเทศไทย จนถึงขั้นที่เมื่อสัก ยี่สิบ ปีก่อน ทหารรบพิเศษของไทยก็เคยปฏิบัติการที่ตะเข็บชายแดนในการทำลายโรงงานผลิตยาบ้ามาแล้ว แม้ฝ่ายว้าแดงจะถูกมองว่าเป็นฝ่ายทหารพม่า แต่ในทางปฏิบัติแล้ว แกนนำของกลุ่มว้าแดง ก็ยังคงเข้านอกออกในโดยเฉพาะทางภาคเหนือของไทยได้เป็นปกติ เพราะเมื่ออยู่นอกเขตชายแดนประเทศไทย ก็คือเป็นผู้นำของกองกำลังว้าแดง เป็นทหารว้าแดง แต่ในอีกบทบาทหนึ่งก็เข้ามาอยู่ในเมืองทางภาคเหนือของประเทศไทย เหมือนคนชาวเขาคนชายขอบทั่วไป ลูกหลานก็มาเรียนในประเทศไทยมารักษาตัวเข้าโรงพยาบาลก็ในประเทศไทย ไม่แตกต่างจากกลุ่มไทยใหญ่ของเจ้ายอดศึกหรือตัวเจ้ายอดศึก หรือแกนนำแกนนำชนกลุ่มน้อยหรือชนชาติพันธุ์ต่างๆเช่นกัน ความสัมพันธ์ในลักษณะนี้จึงทำให้ที่ผ่านมาแม้จะมีการล้ำแดนกันบ้าง แต่เพราะมันอยู่บนตะเข็บอยู่บนเขา และเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการปักปัน ก็จึงมีการรอมชอมกันมาตลอดหลายสิบปี เพราะจะว่าไปแล้วไม่ใช่แค่ว้าที่ล้ำแดนไทย แต่ในบางจุดตามสภาพของภูมิประเทศ ทหารไทยเราก็มีเหลื่อมๆไปในพื้นที่ที่เป็นปัญหาอ้างสิทธิทับซ้อนเช่นกัน แต่ด้วยความรอมชอมและความใจดีของทหารไทยในห้วงที่ผ่านมา จึงทำให้ว้าแดงค่อยๆกระเถิบคืบคลาน ขยายการตั้งฐานจนล้ำเข้ามาเกินงามโดยเฉพาะบริเวณแนวดอยหัวม้าที่ล้ำเข้ามาถึง สองร้อยห้าสิบ เมตร จนฝ่ายทหารไทยเห็นว่าถ้าปล่อยเฉยไม่มีการประท้วงก็จะกลายเป็นการครอบครองอ้างสิทธิ์ไปเรื่อยๆ ในห้วงที่ผ่านมากองทัพภาคที่สามจึงได้มีการส่งหนังสือประท้วงผ่านคณะกรรมการชายแดนระดับท้องถิ่นหรือว่า ที บี ซี ไปหลายต่อหลายครั้งและได้ประท้วงผ่านกระทรวงการต่างประเทศเพื่อเป็นหลักฐานด้วย การเตือนให้ว้าถอยออกไปจากพื้นที่แนวเขตแดน ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ทหารไทยได้เตือนมาตลอด พร้อมๆกับการประท้วง แต่แน่นอนว่าครั้งนี้ก็ย่อมต้องเกิดคำถามว่าทำไมฝ่ายกองทัพบก ฝ่ายทหารไทยจึงดูเอาจริง โดยเฉพาะเมื่อมีการเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการทหารบกมาเป็นบิ๊กปูพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่ามีการกระซิบมาจากฝ่ายสหรัฐอเมริกาหรือไม่ หรือผ่านทางผู้นำกองทัพ หรือนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพไทยหรือไม่ อีกทั้งพลเอกพนา ก็ถูกจัดให้เป็นผบ.ทบ.ที่อยู่ในสายอเมริกันนิยม เพราะนอกจากเคยเรียนจบจากสหรัฐอเมริกา และเคยไปฝึกแล้ว ยังเคยเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด หรือกองพลสไตรเกอร์ที่ต้องประสานกับทางสหรัฐเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์และการฝึกมาตลอด แต่หน่วยความมั่นคงของไทยยืนยันว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้เข้ามามีบทบาทเรื่องนี้โดยตรง แต่ในเชิงยุทธศาสตร์แล้ว กองทัพไทยก็ต้องมองในภาพรวมของมหาอำนาจทั้งสหรัฐและจีนที่พยายามเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคนี้ โดยเฉพาะเมื่อกลุ่มว้าแดงได้รับการสนับสนุนไม่ใช่แค่จากเมียนมา แต่รวมถึงมหาอำนาจอย่างจีนด้วย เพราะในยามที่รัฐบาลทหารเมียนมาอ่อนแอลงจากการต่อสู้กับชนกลุ่มน้อย กลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารพม่ามายาวนาน จึงไม่สามารถที่จะ support กองกำลังว้าแดงได้เช่นเดิม จีนจึงเข้ามาทำหน้าที่นี้เพื่อเสริมความแกร่งให้กับว้า เพื่อเป็นกองกำลังในการพิทักษ์ช่วยเหลือรัฐบาลทหารพม่าอีกแรงหนึ่ง อีกทั้งฝ่ายจีนเองก็ไม่ค่อยไว้วางใจฝ่ายไทย เพราะเขาก็มองว่าเราก็สนิทสนมกับสหรัฐไม่น้อย ดังนั้นในภาพรวมของความสัมพันธ์หรือเราอาจจะเรียกได้ว่าในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ของไทยเมียนมา แล้วก็กลเกมมหาอำนาจของจีนและสหรัฐมีส่วนต่อความเป็นไประหว่างปัญหาชายแดนระหว่างไทยเมียนมา หรือแม้แต่กลุ่มว้าแดงรวมทั้งชนกลุ่มน้อยหรือว่ากองกำลังชาติพันธุ์ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารพม่า แต่อย่างไรก็ตามในเชิงความสัมพันธ์อันดี ระหว่างฝ่ายกองทัพไทยกับทางรัฐบาลทหารพม่า หรือแม้แต่กับทางจีน ก็ยังสามารถที่จะพูดคุยกันได้ ดังนั้นในกรณีของว้าแดงนี้จึงได้มีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้ว ทั้งในส่วนของว้าแดง ทั้งในส่วนของเมียนมา และในส่วนของจีน จนในที่สุดได้ข้อตกลง คือทางฝ่ายว้าจะยอมที่จะถอน และถอยกำลังที่ตั้งฐานทหารของว้า จากบริเวณแนวดอยหัวม้า ออกไปอยู่ในฝั่งของเมียนมาตามที่ไทยได้ประท้วงไป แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าทางว้าเองเขาก็มีศักดิ์มีสีของเขา และยืนกรานว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ของทั้งสองฝ่าย แม้ว่าว้าจะไม่ใช่เมียนมาก็ตาม แต่ก็เป็นกองกำลังที่ทางเมียนมาไฟเขียวให้เข้ามายึดครองพื้นที่ตั้งแต่สมัยขุนสาและทำหน้าที่เป็นรัฐกันชนกับประเทศไทยนั่นเอง ดังนั้นจึงมีข้อตกลงลับว่าทางฝ่ายว้าแดงจะค่อยๆถอยออกไป และรื้อถอนฐานทหารที่ล้ำแดนโดยขอเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือน เพื่อให้เป็นการถอยอย่างมีเชิง เพราะไม่เช่นนั้นแล้วทางฝ่ายว้าเองก็อาจจะเสียฟอร์มที่ยอมถอยให้ทหารไทยในครั้งนี้ ว้าแดงก็เป็นฝ่ายที่จะต้องยอม เพราะแม้ว้าอาจจะอยากสู้ แต่ถ้าจีนไม่หนุน เพราะโดยยุทธศาสตร์ณเวลานี้ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จีนเอง จะต้องหนุนว้าให้สู้กับไทย เพราะยังไม่มีประโยชน์ใด ซึ่งเรื่องนี้ทางตัวแทนของกองทัพบกและกองทัพภาคที่สามและหน่วยความมั่นคงของไทยได้มีการเจรจากับทั้งผู้นำว้าผู้นำเมียนมาและทางฝ่ายจีนเรียบร้อยแล้ว
และทั้งหมดนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่อัปเดตใหม่ล่าสุดจากทางด้านคุณวัฒนานานวม นักข่าวสายทหาร โดยสถานการณ์ในตอนนี้ก็คือจังที่เพิ่นบอกไว้ท่านผู้ชม ว่าทางกองกำลังว้าแดงแม่นยอมถอนกำลังแล้ว แต่ยังบ่แม่นวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ ซึ่งเฮาก็มาท่าติดตามเบิ่งนำกันตอนต่อไปเนาะพี่น้อง ว่าทางกองกำลังว้าแดงสิถอนกำลังออกจากแผ่นดินไทยในมื้อใด วันใด เดือนใด ปีใดสำหรับในคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ละเนาะ ถ้าเกิดว่าในคลิปมีข้อมูลเนื้อหา มีคำเว้าคำจา หรือว่ามีคำใดที่พัดได้เว้าผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนไว้ณที่นี้นำ ในมื้อหน้าเฮาก็มาท่าติดตามเบิ่งสถานการณ์อื่นๆกันต่อ สำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีค่ะ